Good morning student.
Good morning, teacher.
อ่าวันนี้คุณครูให้ทำกิจกรรมอะไรตอนเช้า
มีนะ
อ่าปั้นดินน้ำมัน ประโยชน์ของการปั้นดินน้ำมันคืออะไร
ทำกระทง
ทำประโยชน์ของการปั้นดินน้ำมันเพื่ออะไร อ่าน้ำหวานว่าไงคะ
กล้ามเนื้อมัดเลย
อ่าทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กมีทำไม
เป็นอะไร
มีความแข็งแรง เราจะได้หยิบจับของใช้แล้วก็ดินสอได้คล่องแคล่วเพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่อนุบาลอะไรนะคะ
บ้านจ๋า
อนุบาลสามพร้อมที่จะขึ้นปหนึ่งกันหรือยัง อ่า พร้อมแล้วเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวอ่านหนังสือไม่ได้ก็อดขึ้นปหนึ่งแหละนะคะ อ่ะ เดี๋ยวถามทีละคนอ่ะน้ำหวานทำอะไรมาลูก ขอดูผลงานหน่อยค่ะ
ที่ลอยกระทง
อ่าไหนคะ
พ่อ
อ๋อ อันนี้คือมีอะไรบ้างคะน้ำหวาน
ฮักกี้วกี้
อะไรนะ
ฮักกี้วกี้
มันคือการ์ตูนเหรอลูก
จะตรงกับวัตตี้เฮทาย
อ๋อ เอามาลอยกระทงด้วยนะคะอ่ะต่อไปมาวิน
ลอยกระทงฟลามิงโก้
มาวินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ้าวหนูทำอะไรมาครับ
ลอยกระทง
กระทงอุ้ยสวยนะเนี่ยทำเหมือนทองม้วนเลย อ้าวสวยจริงๆอ่ะเราจะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สวยกว่า
อ่า <laughs> สวยทุกคนอ้าวชุ่มสวัสดีค่ะลูก
แต่น้ำหวานเป็นนักคน สวัสดี
ชุ่มทำอะไรคะ
หนูทำไอติมมา
อ้าวไอติมไปลอยกระทงเลิศมากค่ะ ก็กล้วยไอติมมาสามารถทำไปลอยกระทงได้เนาะ เอาไปทำกระทงได้นะคะ เก่งมากลูก อ้าวต่อไป สวัสดีครับกัญชัย
สวัสดีครับ
อ้าวกัญชัยหลานใครคะ
จากในเมืองครับ
เอาหลานยีเมืองทำอะไรบ้างลูก
ทำกระทงเป็นรูปหน้าคนครับ
ไหนอะโอ้โห
สวยอ่ะ
ทำเป็นรูปหน้าใครเนี่ย
หน้าป๊าป๊า
หน้าป๊าป๊าอ่ะแล้วไหนอันไหนของหนูอีกมั่งกระทงของหนู
ไม่เก่ง
โอ้นี่อะไรเนี่ย อะไรแหลมๆเนี่ย
มันเหมือนกัน
หัวทุประประทัดเหรอ
ใช่
ฮะ
นี่เหรอประทัด
อ่ะประทัดประทัดอ่ะไปต่อไปพอพรสวัสดีค่ะลูก
พรพุ่มเล็ก
มาทำอะไรคะลูก
กระทงค่ะ
กระทงไหนดูสิสวยไหมคะ
เราดูด้วย
ว้าว มีเทียนไหมเนี่ยธูปเทียนมีไหมคะ
นี่ค่ะ
มีค่ะ เก่งมากค่ะ อ่ะต่อไปนิดา
นิดา
ไหนขอดูสวัสดีค่ะลูก หนูชื่อนิดาใช่ไหมคะ อ้าวหนูโชว์กระทงของหนูหน่อยลูก
กระดุน
ไหน โอ้โห สวยจังนะคะ ปั้นได้ละเอียดมากเลยนะคะเก่งมากเลยนะคะ
มันเหมือนมีลูกอะไรสักอย่างแก้วใจ
อ่าต่อไปสวัสดีค่ะแก้วใจ
แก้วใจ
อ่าทำอะไรบ้างลูก หนูทำอะไรบ้างคะ โอ้โห คนนี้เก่งว่ะ เก่งมากเลยอะ
เนี่ยแต่ดูในจอนะใสก็
หลายอย่างมากเลยอะ เนาะ
ดูในจอ
แล้วหนูน้องจอไม่ใส่เหรอ แล้วนี่จะเดินทำไมเนี่ย
พ่อส้วม
จะเดินทำไมเดี๋ยวจะจะอะไรนะ
พ่อส้วม
ไม่ยอมพูดว่าเพราะหัวเราะอีก อ่ะสวัสดีครับท่อ
สวัสดีครับ
อ่าทำอะไรครับ
ทำเรือกระทงครับ
อ่าหน่อยขอดูหน่อยอ่ะยกมาให้ดูหน่อย
นี่ไงนี่ไงอยู่อะไรดี
ยกได้ไหม โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ ทำไมหนูใช้ดอกไม้สีอะไรเนี่ย
แดงแล้วก็ขาว
ใช้ดอกไม้สีแดงเหรอทำกระทงใช่ไหมแล้วก็มีบริเวณพื้นที่ด้วยเหรอ
แดงค่ะ
ว้าว คนนอนในกระทงเหรอ ฮะ
ไหน
คนลอยในกระทงเหรอ ทำไมตัวอะไรอะนกเหรอ
ไก่
ไก่ อ๋อไก่ทำไมรู้ว่าเป็นไก่อะลูก ดูจากตรงไหน
นี่กระทงน้ำหวานเป็นฟลามิงโก้
โอ้ จะเข้าหน้าครูแล้วน้ำหวานถอยลงไป จะเข้าหน้าครูแล้ว
ผมเคยดูไก่
ดินน้ำมันอะฮะ
ผมเคยดูไก่
อ๋อเคยดูไก่ที่บ้านเลี้ยงไก่เหรอลูก เออเก่งทุกคนเลยนะคะ เก่งทุกคนเลย มีเพื่อนอ่ะเดี๋ยวแยกฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ อ่า bye bye ช่วยดูแลเราด้วย ช่วยดูแลเราด้วย อ่าอ่ากดไลค์หน่อย